สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ ช่องชลิตา ชาแนลจะพามาดู บรรยากาศ ฝนตกตอนเช้า บรรยากาศดีมากเย็นมาก ตอนนี้ก็กำลังปล่อยเม็ด ยังไม่ขาด ยังไม่ขาดเม็ด ทองอุไรก็เริ่มออกดอกแล้ว อันนี้คือต้นปลูกใหม่ ซื้อพันธุ์เข้ามาปลูกใหม่ ก็ อากาศดีอยู่บ้านไร่ พระอาทิตย์โผล่แล้วนั่นพระอาทิตย์โผล่แล้ว พระอาทิตย์โผล่แล้ว แต่มันก็คงจะเป็นอากาศอย่างนี้ทั้งวันแหละ ใช่ไหมโชค โชค มองดูอะไรอ่ะ มองดูอะไร หืม กล้วยไม้ในบ้านเนี่ยไม่รู้เมื่อไรจะออกดอกสักที อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ พันธุ์ช้างอะไรอ่ะ ที่ดอกมันเป็น พุ่มใหญ่ๆ นี่ก็ หาชื่อไม่ได้น่ะ เอฟ ซี คนไหนรู้ว่า อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ อยากรู้ชื่อ อยากรู้ชื่อมันว่ามันชื่ออะไร มันเป็นดอก สีเหลืองกับสีแดง นี่ก็ตำลึงทองก็ โคราชเขาเรียกตำลึงทองรู้ละ มันมีแต่ดอกแต่มันไม่ติดลูกตรงนี้ โอ้ยนกพิราบตาย นู่น เออ นอนตายตั้งแม่งอยู่นี่ แสดงว่าไอ้สองแสบไม่เห็น ถ้าสองแสบเห็นนกพิราบเอาไปเล่นแน่เลยเนี่ย อุ้ยสวยมากเลย ต้อยติ่ง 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 เขาเรียกว่าต้นต้อยติ่ง ฝนตกตรงไหนก็ชุ่มฉ่ำเนาะ เย็น ดูสดชื่น ดอกไม้ดอกหญ้า รู้สึกว่าอะโวคาโดนี่ จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้เลยนะเนี่ยแต่ต้นเนี้ยไม่รอดแน่แล้วเนี่ย ไม่รอดแน่ละต้นเนี้ย โชค นำโชค โชคครับ โชคครับ คนชอบปลูกต้นไม้ค่ะ อันนี้ก็คือ ว่ารวยไม่เลิก แล้วก็ลิ้นมังกร ไม้ประดับไม้มงคล ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชลิตา ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ